นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนื้อใหม่ๆสิมีการซอยจุแล้วก็เทิงก้อย เทิงจุ นี่โลหิต นี่โลหิต บริจาคมาใหม่ๆโลหิตรับบริจาคมาใหม่ๆที่ผักเฮา พี่น้องเอ้ยเบิ่งกันนะ ผักกาดผักเสริมสะระแหน่ กุกใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดอีลุงมื้อนี้ เฮ็ดสู่กิน นี่ ก้อนบักใหญ่ ซอยจุน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งก้อยใส่เลือดพร้อมเนาะ
ไลฟ์สดบ่
บ่ค่อยสิเอ็ด เอ็ดชิปลง เอ็ดชิปลง อืม นี่มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแจ่วจุอ่ะพี่น้อง ใส่เพียเข้าไปแล้ว ใส่เพียเข้าไปแล้ว หอมท่านนี่ ลุงเตรียมหอมแล้ว นี่เนื้อเฮาพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ มีไหมเลือดแขนๆสองถุง บริจาคมา บริจาคโลหิตมาแล้ว ผัก เดี๋ยวผมจะใช้พริกป่นนะบ้านนี้ พริกขั่วเฮานี่ละ ตามใจชอบ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสิจะก่อน โอ้ มื้อนี้สิบ่หนักไปทางก้อยปานใดครับ สิหนักทางจุ อืมหน้าตาแจ่วเฮา เฮ็ดก่อน นี่แจ่วเฮาหน้าตาแจ่วเฮา เรียบร้อยหอมนี่ซอยแล้วนี่ เป็นแว่นๆ นี่ ของแท้ครับมื้อนี้ นี่พาโลหิตนี่เอามาน้ำลูกพี่สีนี่ คันโลหิตบ่พอจะเอาน้ำลูกพี่สีเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่เพิ่น เพิ่น <laughs> ฟังเสียงเด้อพี่น้องฟังเสียงเด้อ เสียบใหญ่กุก ปักสับปกปก ตีเลือดแล้วพี่น้องเอาเลือดลงแล้วมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมือนี่เด้อ หมองเก้า อย่าจิ้มอย่าปลากันเด้อพี่น้องเด้อมากินมาแซ่บน้ำกัน มื้อนี้สิไปบริจาคเลือดพี่น้อง
ไปขออันบีน้ำมัน
ก่อนสิบริจาคเลือด ก็สิเพิ่มเลือดซะก่อน นี่เลือดสดๆ
วิธีเฮ็ด
อ่านี่พี่น้องบาทนี่ ตีเลือดคักๆสดๆมื้อนี้ เฮ็ดสดๆเด้อนะพี่จ่าเพิ่นเฮ็ดสดๆนี่ไม่ได้เลียนแบบนะครับนะ ของไผของมัน คนอาจจะกินกันหลายอยู่แต่ว่าเมื่อนี่ก็ เมื่อวานจะเป็นรายการที่แตกแดกตามของอีดโป่งล่าง อันนี้ รายการของเฮานี่ก็ช่องของเฮานี่ ตุ๋ย ตุ่ย Channel นะครับติดตามได้ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน นี่คลิปแรกสิลง YouTube นี่ ก้อยสดสด เลือด
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นเด้อลุง
นี่แม่แม่เห็นอยู่มันบอก
เห็น นั่นแหละ จัดเลย
สะอาดเป็นยัง
เบิ่งวิธีการการเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมาแซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะมาแซ่บๆน้ำกันมานี่ อืม เชฟใหญ่เฮา นี่ เบิ่งวิธีการมื้อนี่แซ่บๆ ผักเต็มที่ได้พี่น้องมื้อนี่ผักกาดผักเสริมสะระแหน่ พริกป่นสิลงไปแล้ว
ไม่ไหม
พริกสดๆเอาไปเลยลุง
ขัวไม่ไหมพริก ข้าวคั่วก็ไม่ไหมหอมก็ไม่ไหม
มันจังหอมพี่น้อง
ไปใส่หันไปใส่หัน
ใส่ละฮะนี่ โอ้หอมข้าวคั่วเตะดังนะจำหินหินนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดีเจตุ๋ย ตุ่ยเขามีไลฟ์สดนะครับเด้อฝากติดตามนะครับพี่น้อง เวลาเที่ยงครับ พี่น้องคนละกำลังเริ่มคนละ สูตรนี้คนอาจจะบ่ ค่อยมีปานไหนนะครับแต่ก็มีอยู่ครับพี่จ้ามันก็เซ็ตคือกันครับ ร้อยเลือดนี่ครับ โคเล่แล้วครับคนนะครับ แซ่บน้องกันพี่น้องวันนี้มาเด้อมาเด้อมองเก้า สวัสดีครับ พบพ่อกันไหมนี่ครับ บรรยากาศหนาวๆ กินก้อยซอยจุครับ ซิมครับซิม ซิมก็ได้พี่น้องเด้อ
บ่ขม บ่ขมอ่ะ
มันอีกน้อยเนาะ
เยอะ บ่ขม
มันอีกน้อยก็คักแล้วลูก เป็นไงนั่น เอาท่านตัว ลูกพี่ มาไหมเอาโทรศัพท์เติมมาถ่ายไลฟ์สด
เอาแม่คน
ของคอยอัดวิดีโอ เอาลง YouTube ของเจ้าไลฟ์สดทางเฟซได้ ก็รอก่อน
มากินข้าวเด้อคนสวยเด้อ
ยัดมาตั้งข่อยเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องมือพ่อกันไหมนี่อันนี้บอกว่าเจ้าเดี๋ยวว่าตามคลิป
เมื่อนี้ บ่ต้องมานะข่อย
พ่อกันไหมนี่ มื่อนี่กินทั้งจุ
นั่น
ก้อยคุอัน กินก้อยซอยจุกันมั้ยนี่พี่น้องอ่ะเชิญ
มาเก็บมาก่อน
มาเลยเพื่อน
บ่ขมเลย ต้อยวันนี้บ่แม่น
พวกเยามาทั้งกูไม่รู้
บ่ได้ไปคนดูอาชีพอันนี้ไล่สดย่อนะ
ไล่สดนี่
ตัวนี้ไล่สด
โอ้ย โอ้ยมันตายซะ
สมมติสด
จักรยานจักรยานนะเจ้าซ้ำจะได้เข้ากลุ่มเนาะ
มันขึ้นอยู่หัน นะ อืม
อืมมันตายซะเนี่ย
ก็
แน่แน่แน่ไปวาง
นั่งตันได้บ่
สดเขา
แน่มันสิล่มบ่
นี่นี่ตัวนี้ห้อม
เอ้า
สองอัน
ตามันบ่เบิ่งอีหยัง
โอ้ ย ว่าอย่างเดียวว่า
ตามันบ่เบิ่งอีหยัง เพี้ยนกูนี่มันคือสิร้าย
โอ้ได้เด่นหัวมัน
เข้ามาพี่ในตีละพี่ดิมันก็เข้ามาพี่จ้อ จึงได้นั่งครับ
บ่เด้อแน็กเอ้ยกินข้าวน้ำไอ้แย่เด้อแน็ก
เฮ้ย
น้องสาวเฮาเฮาก็เอิ้นจ้ะ
เอ้ยผู้สาวคนนี้มัน
ติดตามได้นะครับหนึ่งทั้ง YouTube ช่อง ตุ๋ยตุ๋ยครับอยู่ตุ๋ย Channel นะครับ ครับ Facebook ไอจีค่ายจริงใจนะครับ
นั่น
ไอจีค่าย Facebook ไลฟ์สดมื่อนี้ทั้ง YouTube พร้อมนะครับ มื่อนี้จะไปบริจาคเลือดนะขอเพิ่มเลือดก็นี่น้องสดสดนี่น้อง
นั่น นั่นสด
คำใหญ่ๆสดสดนี่แล้วก็สด
นั่น โอ้ยกินไปเสียดนี่
เพิ่งเข้ามาเบิ่งกูนับลงมาจะล่มผู้ที่สอง มาเด้อคนสวยกินข้าว
ทราบอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ละมัน เขาสิทอนมาน่ะ
อืม
ถ่าเบิ่งมา
ปากปาก
มาเลยด่ามันนะ
มาเด้อครับ สัสิธรศรีสวัสดิ์ครับหลานผมมาเด้อครับเด้อ
เนาะ
อ่ะ นี่น้องคำเข่าคำใหญ่ๆจำเจ้า
อืม ไม่เสียด
งงงง
นี่ครับทั้งสี่พี่น้องนี่ ผมไปเบิ่งทั้งไลฟ์สดทั้งยูทูบพร้อมนะครับนี่ผมสองกล้องเดี๋ยวน้องจะว่า ผมก้มต่ำนะ อืม
ดีดีเจ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ก็ฟังเพลงก็บอกบอกไปนะ
บอกว่า
ดีเจตุ้ยนุ้ยขี่ยอดว่าไป
เจ็บ พบกันได้ครับเสาร์อาทิตย์นี้ ไลฟ์สด ทั้ง YouTube กับทั้ง Facebook ตุยตุยดีเจตุยตุย เออว่ะ
พักนี้จะดี ฮึ
บ่
ฮะ
อืม ทำดีเจตุยๆอยู่
อืมเลยแซ่บ
อืม
ต้องกูไม่ได้กินข้าวก็เนาะกูกินข้าวแซ่บแต่เนาะ
อืม
เอาออกแล้วพี่โอ้ สดพี่น้องสด สด คำบานๆ
อืม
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 มันจะตับ
เออปูน้อย
อืม
ตับตับมันมันนะ
ปูน้อยเอ้ย
โอ้ยมือไปถือกล้องคม
เพิ่นให้ตับมันหน่อยนึงเป็นว่า
กินไหมเนี่ย อืมนั่งนั่งนั่ง ตั้งเนี่ยนั่งข้างกล้องเด้อครับมันนี่เด้อ แต่ที่ต้อนสีสวัสดิ์หลานผมเนี่ยนั่น ผมกับสีสวัสดิ์นะครับเด้อ เอาน้ำสกุลกิตชัยน้ำแม่ใช่ครับกิตติชัยน้ำสกุลบ้านมุ่นนะครับ
พร้อมไหน
ผมกับสีสวัสดิ์คือกัน
มันพร้อมไหนครับ
เรื่องข้อเกี่ยวจักบ่
โด่งตรงเลย
โอ้นี่ไง เอ้ย ผมบ่จักชื่อจริงมัน
บ่จักชื่อว่ะ
อืม อืม
ชื่อเล่นไว้นะบ่
น้องน้องสาว
ชื่อเล่น
น้องสาว
ชื่อเล่นตอนที่ท้อนชื่อว่าอย่างไร
แน็กแน็ก
ตาม
นี่ก็
ตามเพิ่น
คือพี่
แน็กว่ะ
แน็ก
อืม
หน้าตามันดีเลย
อีเด้ออีหลานแน็กเอ้ย กินก้อยจ้อยจุ้มกันเด้อ
แน็ก แน็กมากินข้าวนำอ้ายเด้อแน็กเอ้ย
เออมาเพื่อน
เนี่ยไอ้แง่ก็นั่งอยู่ข้างข้างกล้องเนี่ย
เอาลวก
ไอ้แง่ดักแปร บ่มีผีอิหยังพอโต
เขามีผียังไงอยู่นี่
ไปเฮ็ดขึ้นให้ตี เฮ็ดขึ้นเขา
กินอยู่
อืม
โอ้ยเจ้าของ เอาไว้ให้มันเห็นมันทำไง
ไว้ว่าให้เห็นแล้ว ตำรวจจับ
มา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 ไอ้จุ่มลงมา
ผู้ใหญ่
อีแทน
คนสมมติรับกูไปบริจาคโลหิต
บ่
กินข้าวซะกันเพิ่มเลือด
มาแม่มาแม่ มาแม่มา มามาพี่ทุกคน
ไปปู
มันมาเหมือนได้หลายใช่
โอ้ โอ้ เฮ้ย
มามา
เอา
หลายสิเนี่ย
เอา
ไม่เรียกอยู่
มาไป ไปนี่เพิ่มเลือดนะ
เอาสิเอาเลือดที่จะดันเบื้องหน้าตา
เออ
บ้า
ท่านตลอดหมอนี่
แล้ว
ท่านตลอด
ว่าเลยล่ะ
มาเข้ามากันเถอะ
มาไหมไป
แต่พี่ว่าล่ะไปบริจาคได้เบิด
เออ
คนดีก็อยู่แปลว่า
กินข้าวยังมาไหม เพิ่มเลือดก่อนนี่ อัดลง YouTube กับ Facebook อยู่นะ
เออ ไม่ อ่าวันว่าสิอันไทยกับนั้นลงลายอยู่ ไปพากันลืมบวง
เอามา
เอาไหมกินกิน
ติดใบแดงมาก็ส่วนไผส่วนมันปากพี่ควนปากกับนั้น เอาใบแดงสดเลือด
บอก
ด้วยเอ้ยเฮ็ดดิบ่
อาการของเรามาสิ
ไอ้ไว้ซื่อๆบ่ลงลายดอกว่ะ
สิ หัวหน้าบอกมา อาการ
โอ้สำบายเนาะ
นะ
บอกไงแม่เราบอกไว้ไว้นะ
ผู้ใดสิเอามาน่ะ
เอา <laughs> ยังวะ
เราสู้จริง
ว่าของเนี่ยมันก็บ่งามปานนี้ตัวนั้น
ต้องเอาลกก้อยเรื่อยๆเพิ่มเลือดก่อนเอาปะ
เอาเอา
แม่มาแดมครับ
โอ้สด
เอาไหมเอาไหม
พี่พี่ตัวพี่มัน
มาไอ้ปูดำ
ตัว
โอ้โหถ่ายทอดสดเล่นเนี่ย
ตัวพี่มันคักกว่าตัวพูดนี่
ถ่ายทอดสดพร้อมเห็นลงยูทูบพร้อมเห็น
นะ บอก
คันอันนี้ว่า
โอ้
คันเราว่ากิน
ติดตามชมนะครับยูทูบตั้งช่องจีกระตุย Channel ครับ เฟซบุ๊กไอ้ตีไข่ครับตาแก้วครับ
ซุมนี่ว่ามันธรรมดาเล่นตั้งช่องมาเล่น
อืม
สีใครสีบ้าครับสี
ใช่ที่ว่าที่ใครคนโคหากินแต่คนงู
อืมนะ
โคไปนา
เต้นโจ้ไปพร้อมครับผมมันย่อย
โอ้เขาสิว่ามันเป็นบ้าว่าคือมันถึงว่า
กูเป็นหน้าเงินใส่กับผู้อื่นดิ
โอ้
อืม
มีหมู่กับหมู่ผีว่า
อืม
ที่เหลือขำๆม่วนๆ เฮ็ด อย่างอย่าไปซีเรียส
อืม
อืม
เอาจุเดี๋ยวเศร้า
บ่
เอาตัวเตี้ย
ยันดาอยู่เจ้า
ขาแต่มือนั่น
หม้อท้องเจ้าสิดีเพิ่นเอามาจุเหรอวะ
อืม
พี่ปูเต้วะ
อืม ขึ้นปั๊บถึงสอดสารคามปั๊บเนี่ยกระเพาะขึ้น
อืม
อะไร
เอฟซีเขาเล่นนั่น
เออ
อะไร
โปน้อยโปโปน่ะเป็นมาเล่น
อืม
เนาะ
อืมเอาละเว้ยวัน
เพิ่มเลือดกันนะ
มามา
ขอบคุณนะครับ เอฟซีที่ติดตาม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่องสองช่องทาง Facebook กับ YouTube นะครับ Facebook ไอสีใกล้ครับ YouTube ของผมตุ๋ยตุ๋ย Channel นะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องไปหลายๆ
เอาเอา
เออเอา
เอาเอายกเปียวยกเปียวเอาพี่ซ่อนให้เพิ่นนะ พี่
ครับเอฟ
ถ้ากิน
ซี ทั้งติดตามปูปูนี่ก็ไม่เคยขาดนะครับ
อ่ะ
ถ้ากินหลายเลย
สติท่านศรีสวัสดิ์นะครับสลาวลี
ปากเหม็น
พี่ได้ตัวนี้นะ
ใจมารัตน์นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
กินเนื้อนี่
ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับสิบท่านด้วยกันนะครับ
บอกเลยปากเหม็นเลย
ขอบคุณครับ
บอกเขาแน่
ยาม
<laughs> บอกอยู่
ยามเฮาไปอีหยังไปเวียกแหม ยามเฮาไปหาคนหลาย
เออ หาคนหลายๆดิ
พอเนาะตุ้ยเนาะ
ๆเออ
เงินอยู่
บอกไปก่อนเลยหน้านี้
โดดแล้วเนาะ
เอาพอดู
มัน
ลาก่อนลาก่อน
เออลาก่อน
อ่ะพี่น้อง <coughs> แล้วเฟซบุ๊กห้ามก็เอาไว้จำหนึ่งแล้วกันนะครับขอติการไล่สด ทั้งเฟซบุ๊ก ขอสวัสดีครับผมต่อแซ่บๆน้ำกัน
หมดหมดหมดลูกพี่
งวดหน้าพ่อกันไหม
มอดมอดดิ
หมดไป ลูกพี่หมด กินบ่แซ่บ
หมู่ทั้งเฟียดหลายอยู่บ่
ไปก็ ไปไปไปใช้มือนี่ ครับม่วงคือขับมันพ้น
ครับม่วง เฮ้ยเหงา
เว้ย
เหงาขี่รถมันก้นไป คุยบ้านอีแบบ กับ คูดนาออกก้อนนั่นแหละปัน เพิ่มชื่อมันได้หลายชื่อ
กินแล้ว อาการสุดยอดเป็นดังตลอดเลย
โอ้โหว่าเต็มที่
ว่า
ครับมามาพอ
เป็นตาแซ่บเนี่ยแกนกิน
เป็นหวัด ฮะ
บ่ไป บ่ไปเขาแง่
เอ้าเป็นหวัด เป็นหวัดมันเผ็ดเห็นบ่
ย้อนโควิดไต้หวัน ว่าสิยินบ่ไปงี้ดัง
ผักอันนี้ลาวเอาของแน่น เสน่ห์ลาวนั่นเอาของแน่น
อืมคักเด้อ
นี่แหละกับก้อย เสน่ห์ลาว
เออเรื่องอะไรครับมันจะลงยูทูบเนี่ยตัวนี้
เออ
ก็หมูอีกก็หมูอีก
จับคนแผนกนี่ลุงเฮ็ด
สาม
ตามบอก
ตามตัวนี้สี่กับสาม
เออ ช่างบอกคนนึง โอ้
คือก็สร้างไง
โอ้ได้กลับละ
<laughs>
ต้องตายต้องตาย เอางาน
ผู้นี้เฝ้า ผู้นี้เฝ้าสำนักงาน
เออ
<laughs> อยู่ในสำนักงานนี่เนี่ย
มันจำซี่แล้ว
กันรถเพก็มานี่
สี่ซื่อๆสี่ในกลุ่มเนาะ
แล้วผม
บ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่นเด้
ว่าแผนกบริการอาหารเนาะ
พี่น้องเมื่อนี้ก็ได้เวลากินกระอิ่มแล้ว เอาไว้พ่อกันไม่จิบหนานะพี่น้องเนาะ
อ้าว
กินก้อยซอยจุมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายที่ติดตามทั้ง YouTube สวัสดีครับ สวัสดีครับ กดกูดูสีเขียวอ่ะกดสีแดงกูด้วยนั่น ไม่ยากหรอกกูจะตัด
สีแดง สีแดง
ตัดต่ออายุ
โอ้ยมือสกปรกมันบ่ได้